ครับ ตอนนี้ผมอยู่ระหว่าง M5 ทั้งคู่ แต่ คันนี้ ใหม่หน่อย คันนี้ ก็ไม่เชิงเก่าแต่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเก่าเหรอตัวเก่าก็ได้ผมเปลี่ยนตัวเก่าแล้วกัน เริ่มด้วยที่คันนี้ก่อน ผมว่าคันนี้มันเป็น M5 E60 LCI อย่างที่พี่ตูนรีวิวไป มันก็ สำหรับผมมันก็ยังไม่ได้ดูเก่าขนาดนั้นนะ ยังดู ร่วมยุคร่วมสมัยอยู่ และยิ่งภายในของ BM อ่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือว่า มันจะคล้ายๆกันหมด มันจะเปลี่ยนแปลงไม่มาก ส่วนคันนี้ M5 F10 LCI ก็จะ ใหม่ขึ้นมาหน่อย จะเรียกว่าไง ก็ใหม่ขึ้นมาพอสมควรแล้วกัน ผมว่ามันคันนี้ก็จะดูแบบว่า อารมณ์แบบ VIP หน่อย ซิ่งก็ได้ รถครอบครัวก็ได้ ส่วนคันนี้จอ แต่ผมว่าคันนี้ทำซิ่งอ่ะ หล่อเลยอ่ะ และยิ่งเป็นคันนี้เป็น NA ด้วย คันนี้เทอร์โบอยู่ที่2 feel เลยฮะ อยู่ที่ชอบ ครับ เอาเป็นว่าผม สรุปเลยแล้วกันว่าผมอยากให้คนลูกค้าเข้ามาดูเองดีกว่า เพราะว่า จะได้ตัดสินใจถูกแล้วกัน ระหว่าง ตัวเก่า NA กับตัวใหม่เทอร์โบเนี่ย มันเป็นยังไง เพราะว่ามันก็เปลี่ยนโฉมพอสมควร ใช่ครับ อยากให้เข้ามาลองดูทั้งสองคันเลยลูกค้าเปรียบเทียบเองได้เลย เพราะว่า คันนี้จะอยู่ล้านกลางๆ คันนี้2ล้านปลายๆ3ล้านมีทอน ถือว่า ยังไงดีอะถือว่า แต่ละคันน่ะมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วด้วยว่า อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน แบบนี้หรือแบบนี้มาชมด้วยตัวเอง แล้วมาพูดคุยกันก็ได้ครับ ยินดีให้บริการเลย มาดูมาเปรียบเทียบ ว่าอยากได้แบบ M5 E60 LCI หรือ M5 F10 LCI แต่ผมบอกก่อนว่าตัว M5 F10 LCI บ้านเราถือว่าน้อย มีน้อยนะฮะส่วนM5 E60 ถ้าผมจำไม่ผิดก็น้อยเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะ PLCI ทั้งคู่เลย แต่คันนี้เป็น LCI ทั้งคู่ อยากให้เข้ามาดูครับว่า มันสวยคนละแบบจริงๆอะไรอย่างนี้ ถ้ายังไง วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ อยากมาโชว์ทั้งสองคันแหละ แต่พี่ตูนกับเจรีวิวไปแล้ว ผมแค่ มาบอกอยากให้เข้ามาดู ถ้าสนใจเข้ามาดูได้ที่ LUCK Automotive ครับ อยู่ทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดอยากเข้ามาวันไหนเวลาไหนโทรนัดได้เลย พร้อมให้บริการแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ LUCK Automotive ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นใครทำอะไรรอติดตามครับ แล้วก็ผมฝากอีกเรื่องหนึ่ง ใครอยากเปลี่ยนรถคันเก่าให้เป็นคันใหม่แล้วรถคันเก่าไม่รู้ไปไว้ไหน ลองส่งรูปภาพ ของรถท่านมาเช็คราคากับเราคร่าวๆได้ ยินดีให้คำปรึกษาว่าจะไปรุ่นไหนอยากได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าราคาเจอกันตรงกลาง ผมวิ่งหาถึงหน้าบ้านเลย ไม่ต้องขับมาที่หน้าเต็นท์ ไม่ต้องเสียเวลาขับมาเองเลย ผมวิ่งไปหาถึงหน้าบ้านทันทีครับ ยังไง วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ